ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแห่งเหตุที่มาเหล่านั้น เมื่อเหตุจบก็จบ เพราะนั้นเพราะนั้นถ้าใครเป็นเหตุแต่ทำไปตีจนแตก มันก็เลยเป็นบุญตรงที่เหตุ แต่เหตุนั้นเป็นบางทีเหตุร้าย แต่เกิดกับใครแต่เขาได้ดีอ่ะเขาหายอ่ะ ก็เลยอธิบายให้ฟังว่า พอดีผู้ถาม ก็ก็เลยได้บุญโดยอัตโนมัติ เพราะถ้าถ้าไม่มีถามไม่มีเหตุทำก็ก็ไม่ได้ ไม่ได้ออกมาสู่โลกไงลูกมันจะพูดยังไง <laughs> ก็เข้าใจไหมเออ
ค่ะ
เออนั่นก็เลยอ่ะเป็นว่านี่แหละค่ะ ว่า เพราะหนูจะต้องเข้าเข้าว่าหนูจะจะศรัทธาที่จะปฏิบัติแล้วล่ะจ้ะอ๋อในยายพูดถึงว่า เออ มนุษย์เราส่วนมากมันถูกมันถูกธรรมชาติข่มเหง แล้วก็ถูกสกัดกั้น มันไม่อยากให้เราได้มาสนใจมาทำแบบ แบบแบบแบบเข้ามาในแบบศรัทธา เออ มันมันมีน้อย เพราะว่าประสบการณ์มันยายพูดความจริงยายไม่ได้กลัวใครหรอกเพราะยายพูดความจริงจ้ะเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเพราะมันมีจริงๆอ่ะเออ ก็ยายถึงเห็นกับตาว่าถึงได้เห็นน้านั่นแหละเออน้าสาวเรานั่นแหละถูกไหมล่ะว่าถ้าถ้าโยมบาลโยมทูตไม่เอาไปนรกจะจะยอมบวชไหมล่ะน่ะ จะยอมมาปฏิบัติไหมล่ะ ไม่ต้องดูคนอื่นเลยดูตรงนี้เลยจ้ะคนอื่นอีกไม่ต้องพูดถึง นะแต่ถึงกันนั้นก็ไม่เชื่อฝันไปมั่ง นะก็หนีออกไปหนีจากพระศาสนาก็ก็จะตาย ชักกระแดกกระแดกกระแดกก็ต้องเข้ามาใหม่ นี่คือเหตุผลว่ายายยืนยันคำพูดยายว่ามนุษย์มาในโลกใบนี้ มาหาพระพุทธเจ้าเนี่ยมาปฏิบัติต่อจิตต่อใจเนี่ยมาช่วยมาช่วยจิตใจตัวเองให้มีบุญเนี่ยให้ได้บุญเนี่ยให้บุญมาค้ำจุนมาทับถมกรรมเนี่ยมันไม่ค่อยอยากมีใครอยากจะทำ จ้าแต่ถ้าไม่มีเหตุเหตุเพศภัยมันก็ไม่อยากทำนะเหตุเพศภัยธรรมดามันก็มันก็เลี่ยงเลี่ยงไปเรื่อยๆนะมันก็ไปหาพิธงพิธีมันไปหาทำนู่นทำนี่มันไปหานั่นแหละไหว้นู่นไหว้นี่ไปบนนู่นบนนี่เอาอันนั้นไปไหว้นู่นไปนู่นอีกแต่มัน แต่แต่พระพุทธเจ้าไม่ให้ไม่ให้ไม่มีอะไรช่วยกรรมคนได้แต่อาจจะเป็นทำดีดีอาจจะช่วยมาหน่อยนึงก็อาจจะยับยั้งไปนิดนึงมนุษย์ก็เลยว่าได้ผล แต่เพราะว่าเขาอาจจะมีพลังช่วยเรานิดหน่อยไม่ใช่ว่าล่วงเกิน จ้าพิธีอะไรทั้งหมดทั้งหมดไม่ไม่ได้ล่วงเกิน อ่ามันยังมีในโลกอยู่พิธีพราหมณ์ไงเพราะมาจากพราหมณ์พระศาสนาเรามามาจากลัทธิพราหมณ์ลัทธิพราหมณ์มาอยู่ก็ยังแบบลัทธิพราหมณ์มาปฏิบัติในศาสนาเราเยอะยายพูดผิดลัทธิพราหมณ์มาจากมาเข้าศาสนาเราเยอะเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ได้ล่วงเกินพิธีการไม่ได้ล่วงเกิน เพราะว่าเพราะเพราะ ลัทธิพราหมณ์เขาก็มีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีอำนาจทางจิตมีพลังจิตอยู่แล้วอะแต่เพียงเขายังไม่มีสิ่งที่รู้เข้าไปลึกๆกว่านั้นน่ะลึกกว่านั้นก็คือไม่ไม่รู้ว่าที่แท้จริงอะ มีฤทธิ์ขนาดไหนก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายน่ะนะ จ้าลัทธิพราหมณ์เขาไม่รู้เขาถึงพวกถึงว่าท่านถึงว่าไม่ได้ว่ามนุษย์จะเชื่อทางลัทธิพราหมณ์อยู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรจ้าก็ไม่ได้มันท่านไม่ว่าอยู่แล้วแล้วแต่บุญนะนะเนื่องวันนั้นสั่งสมถึงได้ได้ให้สะสมบุญมาถึงจะเอาเอาอย่างเดียววันนี้อย่าเอาสองอย่าง อย่าวันนี้มุ่งมุ่งมั่นอย่างเดียวต่อต่อต่อพระองค์มาตรัสรู้แล้วอย่างเงี้ยถึงว่ายายต้องบอกว่าจะพูดถึงมนุษย์เราเอาสะดวกสะดวกไปหานั่นแหละทำพิธีนู่นพิธีนี่ยายก็เลยเล่าให้ฟังว่ายายไม่ได้ล่วงเกินพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ว่าอะไร ขึ้นอยู่กับผู้ผู้ผู้จะช้าเนี่ย ยายถึงว่าใครจะยายไม่มีเจตนา ล่วงเกินอะไรทั้งหมดในโลกใบนี้แม้กระทั่งเจ้าลัทธิมีเท่าไหร่ยายก็ไม่ได้ล่วงเกินแล้วพวกที่จะไปนับถือในโลกใบนี้เราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะว่าทุกคนมา บารมีบุญไม่เท่ากันก็ต้องแยกย้ายไปคนละสายก่อนแต่แล้วก็จะมารู้ทีหลังนั่นแหละบุญกุศลช่วยแน่ ก็อย่างนี้แหละทีนี้ยายถึงมาพูดพูดถึงเรื่องว่าคนที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมโดยศรัทธามันมันมันไม่ค่อยจะมีมีมีเท่าไหร่ ยายก็เลยไปยกตัวอย่างซะเพียบเลยอืมทำไงได้อ่ะไหนๆก็พูดแล้วอ่ะพูดให้มันเสร็จไปเลยไม่ต้องมาพูดอีก จ้าเออมันไม่รู้จะมีเวลาพูดอีกเท่าไหร่ แล้วเราเป็นอันว่าเอ่อ ทีนี้เข้าอ๋อที่ว่า ท่านอ๋อที่ที่ได้เข้ามา ก็ไม่ผิดที่เข้ามาด้วยว่าทุกข์แล้วก็อยากแก้ปัญหาทุกข์อยากแก้ปัญหาทุกข์ที่เกิดในชีวิตการเป็นอยู่ก็รู้อยู่ว่านี่มาสั่งสมบุญแล้วจะจะช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่รู้เห็นไหมรู้อยู่ก็ฉะนั้นแสดงว่าบุญมีจริงๆเนี่ยแล้วก็ อย่าเสียใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเหตุให้ให้เราต้องมาทำต้องเป็นแบบนี้อย่าเสียใจกับกับเป็นเป็นเหตุให้เราเข้ามาปฏิบัตินู่นขอบใจปุ่นให้มันหนาวไปเลยกิเลสแบบนี้ มึงทำให้กูเกิดปัญหาปัญหาปัญหาในครอบครัวในกูขัดติดติดขัดขัดสนขัดสนนี่จนกูนึกได้ว่ากูต้องสะสมบุญแล้วนี่ว่าจนกูนึกได้เออกูไม่โกรธมึงโว้ยทั้งหลายทั้งปวงนู่นแม่อยากให้แม่อยากให้เอาชนะมันแบบนี้ เฮ้ยลูกหลานมามาหาแม่แล้วแม่จะต้องบอกวิธีเล่นงานมันให้มันหนาว จ้าขอบใจที่มึงเห็นทำให้กูเกิดเหตุรู้ได้เข้าภาวนาไม่งั้นกูก็ไม่ภาวนานาน เอาไม่ได้หลอกนะนี่คือความจริงขอบใจบางนี้เลยจ้ะทีนี้มันหนาวเลย อะไรเพราะฉะนั้นยายถึงบอกว่าถ้าพอเข้ามาแล้วทีนี้หลักปฏิบัติ ก็ไม่มีอะไรมากนี่แต่นี่ใกล้จะจบแล้วนะก็ไม่มีอะไรมากทบทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งยังไงก็ศึกษาเรื่องศีลแล้วก็ทำความเข้าใจข้อเว้นข้อวัด ว่าต้องเว้นอะไรศีลพวกเราศึกษาแค่แปดข้ออ่าถ้าหลังหลังจากแปดข้ออยู่ตามปกติก็ศึกษาแค่ห้าข้อแน่ เนี่ยอยู่ให้ในศีลให้ได้ต่อไปนี้ เก็บเอาศีลให้ได้อยู่ในอยู่ในข้อเว้นข้อวัดข้อปฏิบัติให้ได้ไม่ต้องไปว่าเออ อะไรอ่ะ อารมณ์อร่วยกับมันอ่ะหรือไม่ต้องเออไม่เป็นไรหรอกข้อนี้มันนี้ข้อนี้อย่างนี้เอามันข้อห้าข้อแหละถ้าเราอยากถ้าเราได้มาขัดขนาดนี้แล้ว ห้าข้อเอาไม่ได้มันรู้ไปสิเออแปดข้อนี้ เริ่มเขาเรียกอะไรแปดข้อนี้คือคือจะทำงานอ่ะคือจะเอาหนักอ่ะคือจะเอาเอาเอาประโยชน์อ่ะแล้วก็จะเอา เอาเอามาเยอะๆอ่ะเพื่อจะมามาดับอ่ะหรือมาแก้หรือมาทับถมอ่ะเออแล้วมันได้จริงๆอ่ะแต่ถ้าเอาห้าข้อมันก็ค่อยเป็นค่อยไปอีกละ แต่เหมือนกับป่วยหนักเอา ป่วยหนักแล้วถ้าไม่ผ่าตัดมันจะหายไหมล่ะกินแต่ยากินแต่ยาทาแต่ยามันก็หายช้าสิ ดังนั้นเราถึงต้องเอาศีลแปด นานเรื่องศีลให้เหตุผลขนาดนี้แล้วนะ ต่อมาก็เรื่องของ พอพอเรื่องศีลเสร็จแล้ว อ่า อ่าสวดมนต์ต้องสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำไมถึงต้องทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่ตอนถือศีลนี่นี่จ้ะก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไง เขาจำรู้ซะด้วยเขาเช้าสมทำวัดเช้าแสดงเข้าเฝ้าท่านแล้วก็มาทำงาน อืมแล้วมาเดินปัญญามาปวิปัสสนาพอตกเย็นของกันสวดทำวัดเย็นอีกแล้วต้องเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ก่อน ขอพรก่อนสรรเสริญพระองค์ก่อนนึกถึงคุณพระองค์ก่อนนี่สวดมนต์ไม่ธรรมดา มีถูกมีเหตุผลหมดเลยอ้าวเสร็จแล้วก็มาทำงานสิมันทำงานทั้งคืนดิทำงานทั้งคืนนะนี่เนี่ย นี่ดำเนินแล้วนะ นี่นี่อยู่ในศีลแปดทำแบบนี้ ทีนี้ก็พอพอทำวัดแล้วก็ทำสมาธิออกจากสมาธิเสร็จแล้วทำสมาธิสมาธิก็แล้วแต่แล้วแต่จะทำได้แค่ไหนท่านถึงว่าทำแค่ อุปจาระก็พอเดี๋ยวไม่ต้องเข้าถึงอัปปนาหรอก อุปจาระนี่คือพยายามบังคับจิตอย่าให้มันส่งจิตหนีจากคำว่าพุทโธประมาณยี่สิบนาทีตั้งนาฬิกาเลยถ้าไม่ยี่สิบนาที อ่าเราจะไม่ยังไม่ออกจากสมาธิ แล้วทำไมถึงตั้งนาฬิกา ก็จิตมันจะส่งหนีอะสิพอเราฝึกสมาธิใหม่ๆมันก็มากวนอะสิได้ยินเสียงอะไรมันก็ไปแล้วได้หูได้ยินประสาท จมูกได้กลิ่นลิ้นได้ประสาทจมูกได้กลิ่นประสาทหูได้ยินประสาท สัมผัสได้สัมผัสมันไม่ได้อยู่แล้วมันไวจิตมันไว เพราะนั้นเราก็เลยตั้งนาฬิกาไว้ว่าจะทำสมาธิ ให้ได้ยี่สิบนาทีแต่ก็เลย ถ้ามึงบริกรรมพุทโธพุทโธแล้วให้ให้ใจน่ะรู้ว่าเรากำลังบริกรรม อย่าให้ถ้าใจไม่รู้แสดงว่ามันหนีแล้วนะ จิตใจไม่รู้ว่าว่าไม่ได้ยินตัวเองบริกรรมพุทโธพุทโธในใจอ่ะแสดงว่ามันหนีแล้วก็ดัดสันดานมัน มึงหนีทำไมทำไมมึงไม่ตั้งหน้าตั้งตากูให้มึงทำยี่สิบนาทีของโลกอ่ะมึงหนีกูก็เริ่มต้นใหม่นะโว้ยเนี่ยพูดกับมันอย่างนี้เลยจิตเรานี่แหละ ก็ทำสมาธิใหม่หนึ่งใหม่ตั้งตั้งนาฬิกาใหม่อีกพุทโธพุทโธใหม่อีกจิตมันจะเข็ดใจบอกวิธีเฉยๆบอกเคล็ดลับ อ่ะมึงหนีอีกกูเอามึงกูตั้งใหม่อีกทีนี้มันไม่กล้าหนี ทีนี้พอนี้พอได้ยี่สิบนาทีมันอะไรเกิดขึ้นมันได้กำลังนั่นเอง ที่จริงเราทำให้มันได้กำลังนะจิตมันต้องมีกำลังมันจะมีกำลังก็ต่อเมื่อมันอยู่กับคำบริกรรมไม่ปรุงไม่ปรุงเรื่องเดิมๆของมัน คำว่าสมาธินี่ไม่ให้มันปรุงเรื่องเดิมๆนะไม่ให้มันปรุงเรื่องที่มันปรุงตั้งแต่เกิดจนตายนะ ตั้งแต่เริ่มปรุงตั้งแต่เริ่มมีความคิดมันก็เริ่มคิดมาตลอดจนตาย ทีนี้พอเราปฏิบัติธรรมนี่เราจะให้มันหยุดเรื่องนั้นไว้ก่อน เราให้มันมาไม่ต้องให้มันปรุง เราก็เลยเอามาท่านถึงเรียกสมาธิท่านไม่อธิบาย พระศาสนาไม่อธิบาย แต่เราอธิบายให้คุณกันฟังว่าที่แท้ท่านให้จิตมีกำลังถ้ามีกำลังมันก็เดินวิปัสสนาไม่ได้ มันเดินปัญญาไม่ได้มันไม่คม มันมันมันไม่ชัดมันไม่มีกำลัง เพราะจิตอยู่ๆปรุงปรุงเรื่องธรรมชาติแล้วอยู่ๆให้มาปรุงธรรมะเลยเนี่ยไม่ได้ นี่แหละสำคัญสมาธิ จ้ะ ออกจากสมาธิเดินปัญญาทีนี้เอาครบยี่สิบนาทีแล้วใช่ไหมพุทโธนะนาน นะแล้วก็มาเดินปัญญาเดินปัญญาก็พิจารณาเกสาลงมานะคะตันตาตาโจ นี่นี่หนูไม่ไม่สายเกินไปหนูอาจจะโดดพรวดพรวดพรวดได้โดยอัตโนมัติไม่ใช่ว่าโอ้ใจร้อนใจร้อนจะต้องบรรลุธรรมจะต้องได้บุญบุญขอทำแค่นี้เกิดบุญแล้ว พอหันเข้ามาทางศาสนาหันมาปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้ากับบุญแล้วเกิดแล้วศรัทธาแล้วนั่นมาถึงจะมาด้วยเหตุผลที่มันดลบันดาลให้เราเกิดปัญหาแต่ก็แต่มันก็มันก็เป็นแค่เหตุให้เรามา จ้าถึงบอกขอบใจมัน แล้วก็มาดำเนินสิ่งนี้ดำเนินไป ปฏิบัติขั้นขั้นที่พิจารณาวิปัสสนาก็เรียกวิปัสสนาคือเดินปัญญาคือพิจารณาคือกำหนดคือกำหนดให้รู้เรื่องของท่านสอนให้พิจารณาเกสาไหม ขันธ์กรรมฐานห้าไหมเกสาโลมานะคะตันตาตาโจให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไหมแล้วต่อไปถ้าเรารู้แล้วมันรู้รู้ด้วยตัวเองได้บัดรู้ด้วยตัวเองว่าตัวเองเข้าใจหรือไม่เข้าใจรู้ด้วยตัวเองจริงๆเพราะว่ากำหนดดูเรื่องความความไม่อะไรความเป็นอนิจจังแปลว่าทำไมมันแปรสภาพแล้วความทำไมต้องทุกข์อ่ะก็ต้องสังเกตเอาเองทำไมต้องทุกข์ ไม่ไม่ทุกข์ได้ไงอ่ะยาวๆสั้นๆอยู่นะเหม็นๆเน่าๆอยู่นะแล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นเอาเปิดเผยให้แค่นี้แหละไปพิจารณามันทุกขังเนี่ยและอนัตตาที่สุดมันอยู่กับเราไหมล่ะมันร่วงหล่นลงไปมันก็เป็นคืนไปสู่ธาตุเดิมถึงมันไม่ร่วงหล่นลงไปอนาคตข้างหน้าสิ่งที่เราตัดมันยาวมันก็เอาไว้ดูเหรอเอาไว้บูชาเหรอเอาไว้กินไม่ใช้เหรอทิ้งไปมันก็เป็นดินเด้มันถึงเป็นอนัตตา เนี่ยก็เขาเข้าให้ฟังอย่างนี้การพิจารณาขันธ์กรรมฐานห้า แล้วก็เองตัวเองรู้ชัดไม่ชัดก็ถือว่ามันขึ้นอยู่กับ เราตั้งสติเดินปัญญาศรัทธาแล้วเราตั้งใจ นี่ที่ยายอธิบายทั้งหมดนี้หลักการที่หนูจะเข้ามาปฏิบัติธรรม เริ่มมาถึงถึงตั้งกระทั่งตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะตั้งแต่ต้นมาด้วยศรัทธาแล้วตั้งแต่ต้นมารักษารักษาศีลรู้ข้อเว้นข้อวัดแล้วแล้วก็ต้องลงมาทำงานกรรมฐานห้าแล้วแล้วพอเดินจากนั้นเราค่อยว่ากันใหม่ค่อยว่าทำค่อยทำรูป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 อ่ะธาตุตีดินน้ำลมไฟเนี่ยกรรมฐานห้านะมันเกตมันมันมันเป็นเป็นกรรมฐาน กายในกายมันเป็นสิ่งที่อยู่ในกายเราจ้ะวันนี้เราจะพิจารณากายโดยตรงนะก็พิจารณากายเราธาตุที่เป็นธาตุสีน้ำลมไฟก็ก็ว่ากันอีกทีอันนี้ก็ไปดูในใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook ใหญ่ก็ได้ตอนพิจารณากาย ที่เรียกว่าม้างกายนั่นแหละทีนี้ว่านี่ไม่ต้องไปฟังอย่างอื่นนี่หลวงปู่พาทำหลวงปู่พาทำไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าวิวิจวิจวิอะไรวิปริตไม่ต้องกลัวว่าแผงแผงเออแผงแผงแต่หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่มั่นพาทำไหมเออใครจะว่าใครว่าไปสิไม่เชื่อหลวงปู่มั่นผู้ที่ที่ องค์การยูเนสโกให้ฉายาท่านน่ะ ตั้งตั้งฐานะท่านแล้วอ่ะเขาพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกอ่ะ องค์การยูเนสโกนะ พิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกนะ พระศาสนาพุทธเราเนี่ย ศาสสามสิบแปดศาสนายอมรับมายอมรับยกให้เป็นหนึ่งอ่ะเออแล้ว คณะกรรมการเกี่ยวกับพระศาสนาสองร้อยท่านทั่วทั่วโลกนี่นี่ทั่วโลกนี่ที่องค์การยูเนสโกทำขึ้นมาเนี่ยก็ก็แต่งตั้งให้ศาสนาเราเป็นศาสนาหนึ่งเดียวในโลกที่ที่มีประโยชน์กับมนุษย์มากที่สุดนะแล้วผู้ผู้มาเผยแผ่ในรูปปัจจุบันคือใคร องค์ปู่มั่นไง แล้วเขาก็พิจารณาเขายุติธรรมไหมล่ะองค์การยูเนสโกเออเออเอาแม่กรมวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ของโลกอ่ะเขาก็อ๋อบุคคลสำคัญโอ้คนนี้เองที่รู้ให้รู้ให้รู้เรื่องไอ้ศาสนาเด่นขึ้นชัดขึ้นมาในยุคปัจจุบันอ่ะในยุคนี้ เออในยุคสองพันห้า สองพันห้าร้อยกว่าๆเนี้ย เนี่ยเขาก็เพิ่งตั้งให้ท่านตอนพศถ้ายายจะไม่ผิดก็พศหกสามมั้งที่แต่งตั้งเป็นทางการว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก แต่แต่แต่สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าเขาตั้งใจเขาตั้งให้เป็นศาสดาเอกของโลกหรือไม่ก็ วันสำคัญของโลกอ่ะไม่รู้ละวัน วันที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานอ่ะเขาเรียกวันวันสำคัญแห่งโลกนั่นแหละวันยายก็นึกรีบๆพูดไม่ทัน วันอะไรของโลกนะ ยายก็หลังก็ไปค้นอ๋อยายลืมแล้วบอกแล้วถ้าอันไหนที่เป็นชื่อมันเป็นอยู่ในสัญญาความจำ แล้วแล้วก็ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ ตีความหมายออกมันเข้าไปอยู่ใจมันเข้าใจพอใจเข้าใจมันเลยเข้าไปหาจิตเพราะนั้นที่ยายพูดอยู่นี้ยายพูดแต่สิ่งที่ยายเคยเข้าใจ แล้วคนที่พาพูดคือจิต เสียงออกมาคือยืม แค่นั้น จ้ะเพราะนั้นเรื่องจำนู่นจำนี่มาบอกลูกหลาน มันไม่ทันการหรอกแต่เอาเป็นว่าหลวงปู่ท่านน่ะเป็นบุคคลสำคัญของโลกก็แล้วกันองค์การยูเนสโกแต่งตั้งแล้ว นี้ประกาศไปทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยไม่ใช่ทั่วโลกเลย แล้วที่หลวงปู่พาเราบ้างกายเราไม่เชื่อหลวงปู่หรือเชื่ออะไรเชื่ออะไร อ่าไปเชื่อใครอีกอ่ะใครจะฟังอะไรเขาฟังไปดิเราเรา มันยังไงอ่ะเขาฟังเขาเอาตำราเป็นหนึ่งก็ก็ไม่ก็ไม่ว่าอะไรตำราก็ต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้วแต่เอาตำรามามามาตีสิมาตีความหมายสิเอาตำรามาตำราก็คือโจทย์ไหมคือการบ้านไหมคือข้อคือข้อคือข้อเหตุข้อข้อข้อทำไหมคือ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 โจทย์คือการบ้านคือข้อทำอ่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาทำสิไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านแล้วก็เอาเลยเอาเลยเอาเลย ตามพระพี่หลวงพี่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 เอาเลยเอาเลยยังไม่ได้ มันมันยังไม่เป็นมันยังไม่ชำระจิตมันยังไม่ชำระใจถึงต้องภาวนา นี่เพราะนั้นก็นี่แหละยายก็เลยบอกเรื่อง เรื่องเรื่องดับเรื่องเพื่อ งานแรกกับเกสาโลมานะคะตันตาโจกรรมฐานห้าแล้วงานต่อไปก็พิจารณาเรื่องธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอ่ายายก็เลยบอกว่า แยะบางกายแล้วค่อยว่ากันใหม่แล้วก็ไปดูใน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 อะไรใน YouTube Facebook ยายยายจะเขียนไว้อยู่ว่ากรรมฐานม้างกายมันย่อหรือม้างกายภาคสองมันมีอยู่ยายก็พยายามทำภาคสองไว้แล้วท่านพยายามเอาสั้นๆแล้วเออก็ไปเปิดหาเอา นี่ยายพูดเดียวรวบรัดตัดตอน เพราะว่าอนาคตข้างหน้า หนูถึงจะทำงานหนูจะทำงานให้ของโลกหนูก็ทิ้งงานนี้ไม่ได้เพราะว่าหนูค่อยๆทำไปก็แสดงว่าหนูอาจจะต้องเอ่อนี่แหละเข้าถือศีลเป็นบางวาระเอ่อสักสองวันสามวันแต่ละครั้ง หนูต้องสะสมมาเหมือนกัน นะแล้วชีวิตยายก็ทำแบบนี้มาเหมือนกันแปลกไหมล่ะทีนี้ยายอยู่ครอบครัวก็จริงแต่ยายก็เวลาเข้าไปทำงานยายอยู่บ้านยายก็ภาวนาทั้งวันเลยเขากลับมายายก็ทำหน้าที่ทำหน้าที่ทำกับข้าวแม่บ้านให้เขากินตามสบายยายก็อยู่แบบครองเรือนตามปกติแต่ยายแอบทำทำปฏิบัติธรรมทั้งวัน ที่เขาไปทำงาน ยายก็สะสมมาอย่างนี้ หนักๆเข้ายายถึงได้ว่าพอหลวงตาออกช่วยชาติไปฟังธรรมหลวงตาไปทำบุญช่วยชาติไปเปิดประเดิมเลยหลวงตาออกช่วยชาติครั้งแรกอ่ะที่ที่สวนแสงธรรมอ่ะฟ้าหญิงท่านเสด็จด้วยนะฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ย นี่แหละฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เรียกยาวๆไม่ได้แล้วนะยายไปยายไปวันนั้นเลยไปประเดิมเลยนะยายก็ฟังฟังฟังยายก็แบบตามไปปฏิบัติเลยยายตามไปถึงบ้านตาดเลย ยายตามหลวงตาว่าหลวงตามาจากบ้านตาดอ่ะเออวัดบ้านตาดอ่ะวัดอุดรอ่ะเอออุดรอ่ะโอ้ยายฟังฟังฟังเสร็จแล้วฟังก็เอามาทำทำทำหนักๆเข้ายายก็ถือถือขันห้าลาลาพ่อบ้านว่าขอลาออกจากตำแหน่งแม่บ้าน ทหารเรือ มาเป็นลูกพระพุทธเจ้า ศีลห้านุ่งขาวดำ นะไม่ได้นุ่งไม่ได้โกนหัวไม่ได้โกนหัวไม่ได้นุ่งแบบบวชบวชบวชแบบรัชกาลที่สี่ ท่านตั้งตั้งสถาบันแม่ชีไทยเกิดขึ้นไม่ได้ทำแบบนั้น จะเอาแค่สายผ้าป่า คืออุบาสิกานุ่งขาวดำศีลแปด นะจนกระทั่งยายพระธรรมจะจัดสรร ก็ทำไมยายถึงมาปลงผม นี่เพราะนั้นยายถึงเชื่อเรื่องพระธรรมจัดสรรเรื่องพระธรรมยกตำแหน่งถึงทรัพย์ถึงวาระจะให้อยู่แบบนี้แบบนี้ท่านจะจัดการเราเอง ในที่สุดยายอยากไปไปภาวนาที่ที่ที่อินเดีย ยายอยากไปยายอยากไปพอดีมีคนจัดไปยายก็ไป ไปมาถึงมันไปเจอพระสิพระไทยที่อยู่ที่นั่นน่ะเออท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดจุฬาภรณ์วัดอารามเลยนะเอ้ยที่นครนายกอ่ะที่ท่านบวชให้ยายแจ้เนี่ย จ้าท่านทักอ่ะว่าทำไมโยมเป็นเป็นแม่ชีครึ่งตัว ยายโดนดันโกนหัวไปละสิ ยายไปยายนุ่งขาวดำธรรมดาเขาไว้ผมแต่ยายถือว่ายายไปปฏิบัติธรรมที่นั่น สามเดือนยายรำคาญผมโกนผมถวายไปเลยโกนไปจากประเทศไทยเลยกะว่าจะ กูไปถึงนู่นมันยาวเมื่อไหร่กูจะโกนอีกไงกูจะบูชา ท่านก็เลยแปลกประหลาดสิทีนี้พวกพวกนุ่งขาวดำไม่มีผมอ่ะท่านก็ทักอะสิ ทักท่านท่านก็บอกทำไมโยมบวชชีครึ่งตัวล่ะ อ่าก็เลยอาจจะบอกท่านกราบเรียนท่านไม่ได้นึกว่าจะต้องอะไรบวชเป็นยังไงไงก็คืออธิษฐานจิตไว้เหมือนกันว่าปล่อยแล้วแต่จะอะไรจะเกิดทำตามพระธรรมจัด ท่านก็เลยถามว่าเอาไหมล่ะ อยากบวชเลยไหมล่ะ แล้วหลวงปู่พระองค์พระคุณเจ้าจะบวชให้โยมเหรอได้อาตมาจะบวชให้ อ่ะฮะเตรียมตัวเลยเดี๋ยวอาตมาจะบวชให้ที่ใต้ต้นโพ ต้นโพต้นที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสรู้เมื่อสองพันกว่าปีมานู่นจะไปบวชให้ที่นั่นเตรียมตัวไปเจอกันที่นั่น นั่น ยายก็เลยได้บวชมาจากที่นั่นแหละจากที่ใต้ต้นโพ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้น่ะก็พระคุณเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเอ้ยหลวงพ่อจะ จำชื่อท่านไม่ได้อีกแล้วรอเดี๋ยวนะนั่นน่ะ ท่านแต่ท่านก็ไปปฏิบัติท่านไปจำศีลท่านไปภาวนาที่ประเทศอินเดีย นะเออนี่แหละที่ท่านบวชให้แม่แล้วท่านเป็นคนทางภาคอีกภาคนี้แหละภาคทางใต้นี่แหละจ้ะ ท่านเป็นฤาษีมาไว้ตรงสีหนวดยาวเลยตรงที่บวชให้ยายแจ้เนี่ยตอนหลังท่านบอกโอ้มันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์นี่ท่านก็โกนโกนโกนผม เอ่อปลงผมแล้วก็โกนหนวดก็มาเป็นพระ พระเต็มเต็มแต่ท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆแล้วไปอยู่ที่ว่าจนท่านได้ตำแหน่ง ท่านมันอยู่วัดอะไรเนาะในกรุงเทพเราเนี่ยจำไม่ได้จำชื่อบอกเร็วๆจำชื่อไม่ค่อยได้จ้ะสุดท้ายท่านได้ไป นี่แหละที่ไปเจอยายที่ที่พุทธคยานั่นแหละจ้ะแล้วท่านก็ทักยายแล้วท่านก็บวชให้ยายนะท่านเนี่ยละบวชให้ยายยายก็บวชมาจากนั้นแหละค่ะยายยังมีใบสุทธิบวชสองใบสามใบ จ้ะเอาสิเออว่าได้ มาถึงมาอยู่เมืองไทยเขาให้เอาใบสร้างใบสุทธิใหม่สร้างก็สร้างไม่มีปัญหา จ้ะเพราะว่าจริงใจ นี่เล่าให้ฟังว่า ไม่รู้ทำไมถึงเล่าเล่าให้หมดเลย นะถ่ายทอดฝากคนนี้แล้วไว้ ไม่ได้โอดไม่ได้อวดไม่ได้โชว์นะเล่าให้ฟังว่าเชื่อเชื่อหรือยังเรื่องการ เรื่องการทำตาม หลีกเลี่ยงจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรมเรื่องปฏิบัติให้ตรงต่อต่อที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะไว้มันก็มันก็เลื่อนเอาเองได้ล่ะฐานะเลื่อนเอาเองเลื่อนเองเลื่อนเองจนออกมาเป็นอย่างนี้ละจ้ะเออไปอยู่วัดไปอยู่วัดอโศการามท่านพ่อลีสมัสโลก็อยู่ตั้งหลายปีอะตั้งแต่พศสี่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 หกอ่ะอยู่ตั้งพศสี่หกแล้วก็เครื่องเนี่ยพอจะตายเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ยมันมันมีโรคจะตายอ่ะโรคไขอะไรผ่าตัดทำใบพัดสามเส้นแล้วมันก็มันก็เบาเบาวิววิวอยู่เรื่อยแล้วทางวัดเขาก็เมตตาเขาอนุญาตอยู่แล้วถ้าแก่แล้วชราแล้วเขาอนุญาตให้ญาติเอามามาอยู่บ้านได้คนไม่รู้ก็ว่าแม่ชีบ้าบ้าอะไรแม่ชีอะไรก็ไม่รู้มาอยู่บ้านอยู่ช่องเอากูอยู่บ้านก็จริงฉันปลูกบ้านต่างหากนี่หว่าฉันปลูกกุฏต่างหากนี่หว่าฉันอยู่ส่วนส่วนตัวนี่หว่าแล้วฉันก็มีเหตุเหตุเหตุการณ์นี่หว่าแล้วทางวัดเขาอนุญาตข้านี่หว่าเขาก็เขาอนุญาตให้ทุกคนที่อยู่ที่วัดขนาดปลูกปลูกบ้านที่วัดนะยายปลูกกุฏตั้งสองกุฏเลยว่ะเออท่านให้ที่ดิน ห้าสิบตารางวาทั้งสองที่อ่ะเออสองที่ยายยังทิ้งยังถวายวัดไปแล้วอ่ะถวายไปแล้วหนึ่งหลังหนึ่งหลังก็ให้เด็กๆมันอยู่ปฏิบัติอยู่เนี่ยให้เขาอยู่ปฏิบัติฟรีๆเนี่ยยายยายต้องออกยายต้องมาเลยเขาจัดสรรนะยายก็ต้องมาอยู่นี่ยายก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาอยู่ ส่วนตัวอย่างนี้ไม่ได้คิด ยายคิดว่ากูจะตายวัดนั่นแหละกับท่านพ่อดีวัดสโสการามนั่นแหละว่าวัดนั่นนั่นแหละ จ้ะยายก็ไม่ได้คิดก็ทำจัดสรรน่ะแล้วจริงๆอ่ะคนไหนแก่ๆแล้วเขาก็ทางวัดเขาให้ให้ญาติออกไปเลี้ยงอ่ะ เขาขี้เกียจเป็นภาระหอบไปโรงพยาบาลอ่ะตอนมันน็อกอ่ะนี่ยายได้กลับมาอยู่ก็เพราะยายอยู่ในฐานะที่ว่าพร้อมที่จะตายอ่ะ โรคของยายมันโรคหัวใจอ่ะทำใบพัดสามเส้นอ่ะ ยายออกมาเพราะเหตุนี้ไม่ใช่ว่ายายแหกสนาม คนไม่รู้ก็ว่าแม่ชีไงไงเป็นอย่างนี้งี้งี้ก็ไม่ไม่ว่าอะไรหรอกมันแล้วแต่เขาพอเขาเห็นเขาเขาอยากจะให้ถูกต้องเขาอยากจะให้สวยงามเขาอยากจะให้แม่ชีอยู่วัดไม่ใช่แม่ชีออกมาอยู่อย่างนี้ก็ขอสาธุไม่ว่าอะไรแต่เขาไม่รู้เหตุผล เขาไม่รู้เหตุผลเขาก็ไม่ผิด จ้ะนี่ก็เลยเล่าสู่ลูกหลานฟังที่มันจะมาดำเนินถ้ามันเป็นแบบยายก็ไม่ต้องไปเสียใจมัน เนี่ยเป็นนั้นว่าหลักการแนะนำให้ปฏิบัติก็หมดแล้วนี่นะแล้วก็ค่อยเอาไปเติมไปค้นหาเอาหลักปฏิบัตินะขออย่างเดียวอะศีลให้มาให้เนียบแปดข้อข้อเว้นข้อวัดให้เนียบแล้วก็งานก็คือทำความเข้าใจให้ได้เกศะเรื่องกรรมฐานห้าแล้วต่อไปก็ทำงานเขาทำความเข้าใจให้ได้เรื่องธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแล้วค่อยทำงานให้เข้าใจให้ได้เรื่อง นามธรรมเรื่องจิตวิญญาณเรื่องขันธ์ห้าเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้เป็นนามธรรมอันนี้แหละที่มันไม่เคยตายอันนี้แหละที่มันเป็นตัวเวียนว่ายตายเกิดอันนี้แหละมันมันไม่เคยสิ้นสุด จากการเป็นมันถ้าเป็นมันแล้วก็เป็นมันต่อไป ร่างกายตายก็ตายไปสิกูก็ไปเกิดใหม่ตายก็ตายไปสิกูเกิดใหม่เดี๋ยวทำดีก็ไปเออสวรรค์ทำชั่วก็ไปเลยนะนรกหมุนอยู่สามโลกนี่แหละนี่คือจิตเราที่ได้กำเนิดเกิดจากธรรมชาติหนีไม่พ้นจากสามแดนโลกธาตุ อยู่อย่างเนี้ย แล้วหมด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 ภพภูมิก็ต้องเปลี่ยนหมดภพภูมิเปลี่ยนแต่ไม่มีสิทธิ์ไปนิพพาน พูดอย่างนี้ซะหมดเรื่องหมดราว ไม่มีสิทธิ์ถ้ามาปฏิบัติ ตามคำสอนพุทธเจ้าโม่ยายพูดกับลูกหลานคนนี้ สุดๆเลยนะเนี่ยไม่รู้ไม่รู้อะไรของยายก็เหมือนกันหมดเลยเอาถ่ายเทรวดเดียวแล้วแล้วรวบรัดตัดตอนได้เวลาแค่นี้แต่ยาวแต่ชีวิตทั้งชีวิตที่ยายออกจากทางโลกตอนนั้นยายอายุห้าสิบ จ้ะอ่าห้าสิบตอนที่ยายออกช่วยชาติปปีสี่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 หนึ่งยุค ไอ เอ็ม เอฟ ประเทศไทยเขาจะเกินแล้วเป็นหนี้เขาอ่ะเขาเคยย่มแล้วอ่ะพระศาสนาออกมาช่วยชาติอ่ะหลวงตาออกช่วยชาติเอาเทศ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 จนเทศบิณฑบาตแล้วแต่ลูกหลานจะทำบุญเอ่อใส่ซอไอ้ใส่บาตรใส่บาตรเงินเงินสด บาทเงินบาทเงินบาทดอลลาร์ทองคำเฮ้ยจนเขาจนจนยกจนกู้ ไอ เอ็ม เอฟ สำเร็จอ่ะยกประเทศไทยคืนเป็นอิสระไม่ไม่ตกเป็นหนี้ของประเทศนอกอ่ะเฮ้ยรู้ซะมั่ง ลูกหลานเดี๋ยวมีใครมีใครรู้คุณของพระศาสนามั่งล่ะท่านก็ไม่ได้ท้วง นี่แหละ นี่แหละนี่แหละยายก็เข้ามาตั้งแต่สมัยนู้นแหละตั้งแต่สมัยปลายปลายปี ปีสี่หนึ่งแหละก็จนกระทั่งปีสี่สองจนบัดนี้ยายก็ยังไม่ได้ออกกลับไปนี่หว่า ยายยังอยู่นี่นี่หว่าเออแสดงว่ายายยายก็จำเอาว่ายายมาตอนอายุห้าสิบ ตอนนี้ยายเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว อยู่ในเจ็ดสิบหกเต็มอยู่ในเจ็ดกับสองเดือนสามเดือน เนี่ยก็มันก็เจ็ดสิบเจ็ดเข้าเข้ากับว่าเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะแล้วคนเรามันอยู่ได้ขนาดนี้ มันก็ก็ก็อยู่ก็เลยเอาประโยชน์มันให้มากที่สุดเพราะนั้นลูกหลาน ใครสนใจกูจะบอกมันให้หมดเกลี้ยงเลย อะไรแต่มันกูบอกให้หมดเกลี้ยงกูจะฝากไว้ไงเนี่ยเพราะว่ากูจะไปแล้วกูอยู่ไม่ได้แน่กูฝืนไม่ได้แน่ร่างกายกูไปแน่ๆยายก็เลยขอเลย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 เหมือนกับเหมือนกับว่าเนี่ยเลยเลยพอมีคนอยากมารับช่วงมารับมรดก <laughs> มารับงานยายก็ใส่เลยยายก็ขอขอฝากพระศาสนาด้วยแล้วกันฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
ค่ะยาย
จ้าสาธุอ่ะว่าหนูก็จะได้กระตกไปกับลูกกับหลานกับหนูแล้วก็แล้วก็จิตหนูก็จะจิตหนูยกขึ้นมาสักหนึ่งดวงแล้วหนูอายุเท่านี้มันมายกตอนนี้หนูก็ช่วยโลกได้อีกเยอะมากเลยช่วยเพื่อนสตรีได้อีกมากเลยเพราะอายุหนูน้อยกว่ายายอีกที่หนูเข้ามาเนี่ยยายเข้ามาตั้งห้าสิบเข้าไปแล้วอ่ะเออเพราะนั้นยายก็ฝากฝากหน่อยนะ วันนี้ยายอ่ะ ยายถ่ายทอดนี่ยายก็เอาเปรียบอยู่ทวงบุญคุณอยู่ก็คือฝากพระศาสนาด้วยนะลูก เอวังเอวังนะนะลูก
ได้ค่ะยาย